ค่ะ เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อสาวจ๋าสิซูมให้เบิ่งค่ะว่ามันหยังเนาะค่ะเนาะ พูนค่ะ นี่คือบรรยากาศ นะคะ นี่ ดูบรรยากาศกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไป นี่ค่ะค่ะสาวจ๋ายางที่เจ้าพี่น้องค่ะพูนค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ เนาะค่ะเนาะ นี่ นี่แสงตะเวน นี่ตะเวนอยู่ในน้ำพี่น้องคะนี่ตะเวนอยู่ของแท้พี่น้องคะ นี่นี่คือของแท้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะโอ้ย แสงตะเวนนะพี่น้องคะสวยงามเนาะสาวจ๋าอยากให้เบิ่งอยากให้เห็นพี่น้องคะบรรยากาศมันสวยงามพี่น้องพี่น้องค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะโอ้ย แสงตะเวนนะพี่น้องคะสวยงามไหมน้องคะ ดูบรรยากาศก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ดูบรรยากาศช่างสวยงามอะไรขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ โอ้โห ไปแล้วเด้อแท้เด้อพี่น้องเด้อนี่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  สวยงามไหมคะคุณพี่เนาะค่ะเนาะอืม ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ดูที่พี่น้องค่ะ เราจ้าเสียเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องค่ะเนาะอู้เนาะค่ะเนาะค่ะ เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อสาวจ๋าสิซูมให้เบิ่งค่ะว่ามันหยังเนาะค่ะเนาะ พูนค่ะ นี่คือบรรยากาศ ดูบรรยากาศ สาวจ๋าเฮ็ดหยังนี่แปลกๆนะพี่น้องเนาะ ข่อยกับพ่อหูข่อยคือกันแล้วข่อยเฮ็ดอิหยังลงไปคือกันพี่น้องเอ้ยค่ะสาวจ๋ายางคือเจ้าพี่น้องค่ะพูนค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศค่ะ สวยงามไหมคะ นี่ ช้าๆเลยพี่น้องค่ะ ดูบรรยากาศ เราจะเฮ็ดหยังนี่แปลกๆนะพี่น้องเนาะ ข่อยกับพ่อหูข่อยคือกันแล้วข่อยเฮ็ดอิหยังลงไปคือกันพี่น้องเอ้ยนี่คือท้องฟ้าเด้อพี่น้องคะอันนี้คืออยู่ในน้ำเด้อพี่น้องคะ อันนี้คืออยู่ในน้ำ ดูบรรยากาศ เราจะเฮ็ดหยังนี่แปลกๆนะพี่น้องเนาะ ข่อยกับพ่อหูข่อยคือกันแล้วข่อยเฮ็ดอิหยังลงไปคือกันพี่น้องเอ้ยค่ะสาวจ๋ายางคือเจ้าพี่น้องค่ะพูนค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เราจ้าเสียเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องค่ะเนาะอู้เนาะค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่แสงตะเวน นี่ตะเวนอยู่ในน้ำพี่น้องค่ะนี่ตะเวนอยู่ของแท้พี่น้องค่ะ นี่นี่คือของ พูนค่ะ นี่คือท้องไร่ท้องนาของแท้เด้อพี่น้องเด้อ ดูบรรยากาศกันแล้วกันค่ะเนาะ นี่ บรรยากาศค่ะ สวยงามไหมคะ นี่ ช้าๆเลยพี่น้องค่ะ คุณเด้อค่ะเด้อฝูงเอาหมออยู่พูนเนาะค่ะเนาะ รีบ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 อยู่พุ่นค่ะ นี่ค่ะ ข้าวสวยงามพ่อพี่น้องสวยงามมากๆพี่น้องค่ะนี่คือท้องฟ้าอันนี้คือสายน้ำแล้วพี่น้องค่ะ แต่สจะสิให้เบิ่งบรรยากาศ ทั้งท้องฟ้าทั้งสายน้ำนั่นแหละพี่น้องค่ะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะว่ามันสวยงามค่ะนี่คือท้องฟ้าอันนี้คือสายน้ำแล้วพี่น้องค่ะ แต่สจะสิให้เบิ่งบรรยากาศ ทั้งท้องฟ้าทั้งสายน้ำนั่นแหละพี่น้องค่ะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะว่ามันสวยงามค่ะ เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อสาวจ๋าสิซูมให้เบิ่งค่ะว่ามันหยังเนาะค่ะเนาะ พูนค่ะ นี่คือบรรยากาศ นะคะ นี่ ดูบรรยากาศกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไป นี่ค่ะแค่นี่คือท้องฟ้าอันนี้คือสายน้ำแล้วพี่น้องค่ะ แต่สจะสิให้เบิ่งบรรยากาศ ทั้งท้องฟ้าทั้งสายน้ำนั่นแหละพี่น้องค่ะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะว่ามันสวยงามเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะโอ้ย แสงตะเวนนะพี่น้องค่ะสวยงามไหมคะนี่คือท้องฟ้าอันนี้คือสายน้ำแล้วพี่น้องค่ะ แต่สจะสิให้เบิ่งบรรยากาศ ทั้งท้องฟ้าทั้งสายน้ำนั่นแหละพี่น้องค่ะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะว่ามันสวยงามพี่น้องค่ะ สาวจ้าสิให้เบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาล่ะพี่น้องค่ะเนาะอู้เนาะค่ะเนาะสาวจ้าจะให้เบิ่งอยากให้เห็นพี่น้องค่ะบรรยากาศมันสวยงามพี่น้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อสาวจ้าสิซูมให้เบิ่งค่ะว่ามันหยังเนาะค่ะเนาะ พูนค่ะ นี่คือบรรยากาศ ค่ะ เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อสาวจ๋าสิซูมให้เบิ่งค่ะว่ามันหยังเนาะค่ะเนาะ พูนค่ะ นี่คือบรรยากาศ คุณเด้อค่ะเด้อฝูงเอาหมออยู่พูนเนาะค่ะเนาะ รีบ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 อยู่พุ่นค่ะ นี่ค่ะ ข้าวสวยงามพ่อพี่น้องสวยงามมากๆพี่แท้เด้อพี่น้องเด้อนี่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  สวยงามไหมคะคุณพี่เนาะค่ะเนาะอืม ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ดูที่เนาะค่ะเนาะ นี่ นี่แสงตะเวน นี่ตะเวนอยู่ในน้ำพี่น้องค่ะนี่ตะเวนอยู่ของแท้พี่น้องค่ะ นี่นี่คือของแท้นี่คือท้องฟ้าอันนี้คือสายน้ำแล้วพี่น้องค่ะ แต่สจะสิให้เบิ่งบรรยากาศ ทั้งท้องฟ้าทั้งสายน้ำนั่นแหละพี่น้องค่ะไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะว่ามันสวยงามเนาะสาวจ้าจะให้เบิ่งอยากให้เห็นพี่น้องค่ะบรรยากาศมันสวยงามพี่น้อง พูนค่ะ นี่คือท้องไร่ท้องนาของแท้เด้อพี่น้องเด้อ ดูบรรยากาศกันแล้วกันค่ะเนาะ นี่ เฮ้ยนะคะ นี่ ดูบรรยากาศกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศไป นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เราจ้าเสียเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาล่ะพี่น้องค่ะเนาะอู้เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศค่ะ สวยงามไหมคะ นี่ ช้าๆเลยพี่น้องค่ะค่ะสาวใจยางที่เจ้าพี่น้องค่ะคุณค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ดูบรรยากาศ สาวจ๋าเฮ็ดหยังนี่แปลกๆนะพี่น้องเนาะ ข่อยกับพ่หูข่อยคือกันแล้วข่อยเฮ็ดอิหยังลงไปคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะสาวจ๋าอยากให้เบิ่งอยากให้เห็นพี่น้องค่ะบรรยากาศมันสวยงามพี่น้องแค่ไหน โอเคเนาะค่ะเนาะ ส่วนสาวจ๋ากันนี่ค่ะทางสิไปนะพี่น้องเนาะ ไปเจอกันพี่น้องค่ะบรรยากาศงามๆเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่แสงตะเวน นี่ตะเวนอยู่ในน้ำพี่น้องค่ะนี่ตะเวนอยู่ของแท้พี่น้องค่ะ นี่นี่คือของนอสาวจ๋าอยากให้เบิ่งอยากให้เห็นพี่น้องค่ะบรรยากาศมันสวยงามพี่น้อง ดูบรรยากาศ สาวจ๋าเฮ็ดหยังนี่แปลกๆนะพี่น้องเนาะ ข่อยกับพ่หูข่อยคือกันแล้วข่อยเฮ็ดอิหยังลงไปคือกันพี่น้องเอ้ย พูนค่ะ นี่คือทองไห้ทองหน้าของแท้เด้อพี่น้องเด้อ ดูบรรยากาศกันแล้วกันค่ะเนาะ นี่ เฮ้ยเนาะสาวจ๋าอยากให้เบิ่งอยากให้เห็นพี่น้องค่ะบรรยากาศมันสวยงามพี่น้องแท้เด้อพี่น้องเด้อนี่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  สวยงามไหมคะคุณพี่เนาะค่ะเนาะอืม ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ดูที่นี่คือท้องฟ้าเด้อพี่น้องค่ะอันนี้คืออยู่ในน้ำเด้อพี่น้องค่ะอันนี้คืออยู่ในน้ำบรรยากาศค่ะ สวยงามไหมคะ นี่ ช้าๆเลยพี่น้องค่ะ ดูบรรยากาศ เราจะเฮ็ดหยังนี่แปลกๆนะพี่น้องเนาะ ข่อยกับพ่หูข่อยคือกันแล้วข่อยเฮ็ดอิหยังลงไปคือกันพี่น้องเอ้ยแท้เด้อพี่น้องเด้อนี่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  สวยงามไหมคะคุณพี่เนาะค่ะเนาะอืม ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ดูที่ พูนค่ะ นี่คือทองไห้ทองหน้าของแท้เด้อพี่น้องเด้อ ดูบรรยากาศกันแล้วกันค่ะเนาะ นี่ เฮ้ยเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่แสงตะเวน นี่ตะเวนอยู่ในน้ำพี่น้องค่ะนี่ตะเวนอยู่ของแท้พี่น้องค่ะ นี่นี่คือของทองค่ะ ดูบรรยากาศก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ ดูบรรยากาศช่างสวยงามอะไรขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ โอ้โห ไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะ สาวจ้าเสียให้เบิ่งบรรยากาศท้องไห้ท้องหน้าล่ะพี่น้องค่ะเนาะอู้เนาะค่ะเนาะสาวจ้าอยากให้เบิ่งอยากให้เห็นพี่น้องค่ะบรรยากาศมันสวยงามพี่น้องคุณเด้อค่ะเด้อฝูงเอาหมออยู่พูนเนาะค่ะเนาะ ลิบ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 อยู่พุ่นค่ะ นี่ค่ะ ข้าวสวยงามพ่อพี่น้องสวยงามมากๆพี่แท้เด้อพี่น้องเด้อนี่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  สวยงามไหมคะคุณพี่เนาะค่ะเนาะอืม ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ดูที่ค่ะสาวใจยางที่เจ้าพี่น้องค่ะคุณค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศค่ะ สวยงามไหมคะ นี่ ช้าๆเลยพี่น้องค่ะแห่เด้อพี่น้องเด้อนี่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  สวยงามไหมคะคุณพี่เนาะค่ะเนาะอืม ไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ ดูที่พี่น้องค่ะ สาวจ้าเสียให้เบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องค่ะเนาะอู้เนาะค่ะเนาะสาวจ้าอยากให้เบิ่งอยากให้เห็นพี่น้องค่ะบรรยากาศมันสวยงามพี่น้องพี่น้องค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะอุ้ย แสงตะเวนนะพี่น้องค่ะสวยงามไหม บรรยากาศค่ะ สวยงามไหมคะ นี่ ช้าๆเลยพี่น้องค่ะแค่ไหน โอเคเนาะค่ะเนาะ ส่วนสาวจ๋ากันนี่ค่ะทางสิไปนะพี่น้องเนาะ ไปเจอกันพี่น้องค่ะบรรยากาศงามๆเนาะค่ะคุณเด้อค่ะเด้อฝูงเอาหมออยู่พูนเนาะค่ะเนาะ รีบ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 อยู่พุ่นค่ะ นี่ค่ะ ข้าวสวยงามพ่อพี่น้องสวยงามมากๆพี่น้องแค่ไหน โอเคเนาะค่ะเนาะ